นี่อยู่ที่วัดไร่ขิงแล้ว อากาศดีแล้วครับ เย็นๆ มีใครมาบ้างเอ่ย คุณแม่ คุณน้อง
สวินโอ้
ดูตัวดิ ดูตัวล้นถาดแล้วเนี่ย ดูชวินล้นถาดแล้ว <laughs> นี่เชงขวัญ เชงขวัญ สนุกอยู่คนเดียว ไหน เอาอะไรมาให้ปลา เอาปลามาให้ปลาเหรอ ปลาเต็มเลย หันมา
ไปขวัญมานี่ก่อนนี่นี่นี่มาถ่ายรูปกับแม่ด้วยเร็ว
ดูดูได้ออกจากบ้านก็ดีกระดา เชงขวัญมาทางนี้
ลงมาดูนี่ช้างอยู่ในนี้สถาน ไปล้างมือกันให้เรียบร้อยก่อนด้วย
เออ เออ นี่ ถึงแล้ว เชงขวัญหยุดก่อน อ๋อ สวยเชียว
ช้างอะไปดูช้างหน่อยไป
ค่อยๆลงนะ
เดินดีๆนะ เออค่อยๆช้าๆโอเค ช้าง หนูก็เคยมาแล้วนะ เร็วรอดเร็วจะได้รวยๆจะขวัญเดินใต้ท้องช้างเลย
เร็ว นู่นลอดเข้าไปเลย
นี่หนูเดินมาทางนี้เร็วนี่นี่ทางนี้ลูกคุณขวัญ นี่นี่เอาเดินไปทางนี้เร็วเร็ว ไปทางนี้เร็วไปหาพ่อทางนี้เร็ว ไปหาพ่อเร็วไปทางนู้นเร็วมุดมุดไปเร็ว โอเคไปเลยโอเค